การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้กำหนดจัดโครงการเสริมสร้างมาตรฐานอาหารถิ่น สุขใจชวนกิน อาหารถิ่นต้องห้ามพลาดขึ้น เพื่อปลุกกระแสการท่องเที่ยวที่ชูอาหารไทย ในท้องถิ่นต่างๆ ซึ่งมีรสชาติ ความอร่อย และความเป็นมาที่น่าสนใจมาเป็นจุดขาย โดยร่วมกับสถาบันอาหาร โรงเรียนการอาหารไทย เอ็ม เอส ซี โดยเชฟชุมพลแจ้งไพร และ Travel Channel Thailand เพื่อคัดเลือกและประชาสัมพันธ์ร้านอาหารเด่นๆ ที่มีมาตรฐานในท้องถิ่นต่างๆ เพื่อเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้ลิ้มลอง และเก็บเกี่ยวประสบการณ์ใหม่ๆ อันจะนำมาซึ่งการเพิ่มการใช้เวลา ค่าใช้จ่าย ในการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทยให้มากขึ้นต่อไป ในเบื้องต้น โครงการได้ทำการคัดเลือกเมนูอาหารท้องถิ่น ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นในแต่ละภูมิภาคของประเทศไทย ได้แก่ ภาคกลางประกอบด้วยหลน ชูชี น้ำพริกกะปิ แกงคั่ว และปลาดุกผัดเผ็ด ภาคเหนือประกอบด้วยน้ำพริกหนุ่ม ไส้อั่ว ข้าวซอย ขนมจีนน้ำเงี้ยว แกงฮังเล และลาบคั่ว ภาคอีสานประกอบด้วยลาบเป็ด ไก่ย่าง ซุปหน่อไม้ ไส้กรอกอีสาน และแกงอ่อม ภาคตะวันออกประกอบด้วย เส้นจันทร์ผัดปู แกงหมูชะมวง ไก่บ้านต้มระกำ ปลากระพงทอดน้ำปลา และน้ำพริกไข่ปู ภาคใต้ประกอบด้วยคั่วกลิ้ง แกงส้มปักใต้ แกงไตปลา น้ำพริกกุ้งเสียบ และผัดสตอ นอกจากนั้นยังมีอาหารไทยที่ขึ้นชื่อระดับโลก หก เมนูที่ห้ามพลาด Amazing ThaiTaste อันได้แก่ ต้มยำกุ้ง ส้มตำ ผัดไทย ต้มข่าไก่ แกงมัสมั่น และแกงเขียวหวาน คณะกรรมการประจำโครงการ สุขใจชวนกิน อาหารถิ่นต้องห้ามพลาด จะทำการตรวจประเมินสถานประกอบการ และร้านอาหารตามเส้นทางท่องเที่ยว สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาด สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาด พลัส และเมืองท่องเที่ยวหลักรวมทั้งสิ้น ยี่สิบเก้า จังหวัด ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย โดยมีหลักเกณฑ์การตัดสินตามมาตรฐานสากลดังนี้ รสชาติ เนื้อสัมผัส สุขอนามัยและความปลอดภัย คุณค่าวัตถุดิบท้องถิ่นไทย ลักษณะที่ถูกต้องของอาหาร การนำเสนอ เพื่อเฟ้นหาร้านอาหารที่ได้รับการผ่านเกณฑ์การตัดสินให้เป็น สุดยอดร้านสุขใจชวนกิน อาหารถิ่นต้องห้ามพลาด จำนวน แปดสิบเจ็ด รางวัล จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย โครงการเสริมสร้างมาตรฐานอาหารถิ่น สุขใจชวนกิน อาหารถิ่นต้องห้ามพลาด ได้รับเกียรติจากคณะกรรมการตัดสินส่วนกลาง รวม เจ็ด ท่าน รวมถึงคณะกรรมการประจำภูมิภาค ซึ่งทุกท่านเป็นผู้ทรงคุณวุฒิจากสาขาวิชาชีพต่างๆ โดยคณะกรรมการจะทำการสำรวจ ชิม และประเมินผล พร้อมกำหนดหลักเกณฑ์การให้คะแนนและสรุปผล รวมทั้งการสัมภาษณ์เจ้าของร้านและผู้ปรุง ถึงเวลาที่เราต่างรอคอย ร้านอาหารใดจะผ่านเกณฑ์เป็น สุดยอดร้านสุขใจชวนกิน อาหารถิ่นต้องห้ามพลาด แล้วคนไทยจะได้ร่วมภูมิใจกับอาหารถิ่นไทย เพื่อให้ประเทศไทยก้าวสู่ความเป็นเมืองที่มีอาหารถิ่นที่น่าหลงใหล และเมืองแห่งอาหารปลอดภัยอย่างยั่งยืนกับโครงการเสริมสร้างมาตรฐานอาหารถิ่น สุขใจชวนกิน อาหารถิ่นต้องห้ามพลาด